อยากจะนำเสนอเรื่องนี้สักหน่อย แม่น้ำกก เอ่อเมื่อวันก่อนผู้ว่าเชียงรายยังเพิ่งแถลงเลยนะ
อ้อ
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจน้ำประปา ในพื้นที่เนี่ย ต่ำกว่ามาตรฐานเยอะเลย
อืม
หมายถึงอยู่ในเกณฑ์น่ะ
ค่ะ
ต่ำกว่าค่ามาตรฐานที่เกินไม่ได้คือต่ำกว่าเยอะ แม้กระทั่งไอ้บ่อน้ำตื้นน่ะ ที่ชาวบ้านบอกไปใช้แล้วเป็นผื่น ก็ปรากฏว่าผลการตรวจแลบเนี่ยไม่มีปัญหา คือค่าของสารหนูโลหะหนัก ต่ำกว่าเกณฑ์ แต่เขาจะว่านั้นจะเป็นประปากับบ่อน้ำตื้น ประเด็นล่าสุดคือแม่น้ำกกตัวน้ำในแม่น้ำกก โดยคอพอ คอพอย่อมาจาก
กรมควบคุมมลพิษ
อาจจะทายกับท่านผู้ชมสักหน่อย
อ๋อค่ะ
คอพอย่อมาจากกรมควบคุมมลพิษ
ค่ะ
กระทรวงทรัพย์ใช่ไหม ผลตรวจคุณภาพน้ำล่าสุดแม่น้ำกกสารหนูเกินมาตรฐาน รวมถึงแม่น้ำโขงแม่น้ำสาย เกินค่ามาตรฐานเหมือนกัน อ่าต่อไปเวลานำเสนอต้องแยก คือประปาเนี่ยปลอดภัยอยู่ถูกไหมน้อง
ใช่ค่ะ
ประปาปลอดภัยอยู่ อ่าปัญหาคือน้ำในแม่น้ำ เพจกรมควบคุมมลพิษเขารายงานเองเลยนะรู้ไหม กรณีแม่น้ำกกมีความขุ่นผิดปกติ คอพอในสกัดกระทรวงทรัพย์ กำหนดจุดตรวจและก็ตรวจหลายรอบนะน้องไบรท์ มันเป็นยังไง
คือ ตรวจทั้งหมดเนี่ยในแม่น้ำกก สิบห้า จุดนะคะ แล้วก็ลำน้ำสาขาที่ไหลลงแม่น้ำกกอีก แล้วก็ตรวจที่แม่น้ำสาย สาม จุด แม่น้ำโขงอีก สอง จุด ทั้งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จังหวัดเชียงราย
ครับ <coughs> เอาน้องพี่ไปแป๊บหนึ่ง
ขออภัยคุณผู้ชม
ไปดูแขก
ค่ะ วันนี้เรามีแขกนะคะ
อ่า
ทีนี้กำหนดแผนในการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมอะค่ะ ปีงบประมาณ หกแปด เริ่มจากเดือนมีนา ยาวไปจนถึงเดือนกันยาของปีนี้ แล้วก็จะเก็บตัวอย่างในเดือนละสองครั้ง เก็บตัวอย่างตะกอนดินเดือนละหนึ่งครั้ง ตั้งแต่พฤษภาคมไปจนถึงเดือนกันยายนค่ะ ผลการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำในแหล่งน้ำผิวดิน ซึ่งถือว่าเป็นการเก็บครั้งที่สามของปีนี้นะคะ สิบสอง พฤษภาถึง สิบหก พฤษภา เอาแม่น้ำกกก่อน แม่น้ำกก สิบห้า จุด แบ่งเป็นพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ สาม จุด แล้วก็เชียงราย สิบสอง จุด พบสารหนูเกินมาตรฐาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ มิลลิกรัมต่อลิตร สิบเอ็ด จุดค่ะ โอ้โห นี่ถ้าไล่เรียงกันก็คือตั้งแต่ชายแดนไทยพม่าเลยค่ะ ที่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อาย ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์ คือค่ามาตรฐานต้องไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ ตรงสะพานมิตรภาพแม่นาวางท่าตอนตำบลท่าตอนแม่อาย นี่ก็เกิน ศู จุดศูนย์สองหก มิลลิกรัมต่อลิตรมีสะพานสองดินแดนบ้านแม่สลักอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ นี่ก็เกินเนี่ยค่ะถ้าเกินก็คือมีตั้งแต่เกินมากไปจนถึงเกินนิดหน่อยเดี๋ยวใบไล่เลยแล้วกันนะคะสิบเอ็ดจุดมีที่ไหนบ้าง มีที่บ้านจะเดอร์หมู่หกตำบลดอยฮางอำเภอเมืองเชียงรายสะพานมิตรภาพแม่ยาวดอยฮางอำเภอเมืองเชียงรายบ้านโป่งนาคำดอยฮางอำเภอเมืองเชียงรายสะพานข้ามแม่น้ำกกตำบลดอยฮางอำเภอเมืองเชียงรายสะพานแม่ฟ้าหลวงตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายสะพานเฉลิมพระเกียรติหนึ่งตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายฝายเชียงรายตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายสะพานริมกกเวียงเหนือรวมใจอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย นี่สิบเอ็ดจุดนี้คือเกินมาตรฐานทั้งหมดในส่วนของสารหนูนะคะเก็บทั้งหมดเนี่ยสิบห้าจุดเกินไปสิบเอ็ดจุด เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือตัวแม่น้ำกกส่วนตรวจแม่น้ำสาขาที่ไหลลงแม่น้ำกกไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำฝางแม่น้ำกรแม่น้ำลาวแม่น้ำสวยคุณภาพของน้ำมีค่าเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดก็แปลว่าก่อนที่จะไหลลงแม่น้ำกกเนี่ยคุณภาพยังดีอยู่แต่พอลงแม่น้ำกกปุ๊บเนี่ยสิบเอ็ดจุดด้วยกันอย่างที่บอกไปสารหนูเกินค่ามาตรฐาน ส่วนแม่น้ำสายเก็บสามจุดใช่ไหมคะเกินค่ามาตรฐานทั้งสามจุดเลยก็คือที่บ้านหัวฝายตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายสะพานมิตรภาพแม่น้ำสายแห่งที่สองอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายบ้านป่าซางงามหมู่หกตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายอันนี้คือแม่น้ำสายสามจุดมีเกินค่ามาตรฐานทั้งสามจุดแม่น้ำโขงเก็บสองจุดทั้งในพื้นที่เชียงใหม่และเชียงรายก็พบสารหนูเกินมาตรฐานทั้งสองจุดค่ะก็คือที่ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแล้วก็ตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
มาแล้ว อ่ะต่อเลยน้อง
ซึ่งจากการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะผลการวิเคราะห์ข้อมูลบอกว่า หนึ่ง ผลคุณภาพน้ำบริเวณที่ติดกับพรมแดนของเมียนมาไม่ว่าจะแม่น้ำกกหรือแม่น้ำสาย
อืม
จะมีค่าความขุ่นสูงตลอดเส้นน้ำ
อืม
และโลหะหนักสารหนูมีค่าสูงซึ่งเป็นพารามิเตอร์ที่สะท้อนถึงการทำกิจกรรมการทำเหมืองอย่างชัดเจน
อ่า
ข้อที่สองที่สรุปได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลก็คือค่าสารหนูที่พบในแม่น้ำโขงสันนิษฐานว่าได้รับผลกระทบมาจากแม่น้ำสายที่มาบรรจบกับแม่น้ำรวก
และก็ไหลลงไปแม่น้ำโขง
เพราะค่าคุณภาพแม่น้ำน้ำในแม่น้ำกกช่วงที่ไหลผ่านอำเภอเมืองเชียงรายไปแล้วเนี่ยไม่พบโลหะหนักค่ะ
แต่จะไปตรวจสอบคุณภาพที่แม่น้ำโขงที่มาจากลาวเพื่อให้ข้อมูลสมบูรณ์ขึ้น ข้อที่สาม ท่านผู้ชมในพื้นที่โปรดฟังทางนี้ คอพอ ปริมาณสารหนูเกินมาตรฐานอาจส่งผลต่อสุขภาพอนามัยถ้านำไปอุปโภคบริโภค ต้องผ่านการปรับปรุงคุณภาพน้ำก่อน หมายถึง น้ำธรรมชาติในพื้นที่ไล่ไปอย่าเพิ่ง
อื
เพราะและก็รวมถึงข้อที่สอง อาจเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ
ไม่ควรทำการประมงหรือกิจกรรมทางน้ำค่ะ
อันนี้เป็นการเก็บตัวอย่างคุณภาพน้ำครั้งที่สี่แล้ว
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาก็มาไปวิเคราะห์
ครั้ง ครั้งที่สี่รอผลแต่อันที่ออกมาเนี่ยคือครั้งที่สามค่ะสิบสองถึงสิบหกพฤษภาเดี๋ยวรอผลที่เพิ่งเก็บยี่สิบหกถึงสามสิบพฤษภา
เพราะฉะนั้นไอ้ที่รัฐมนตรีดีอี ไปดื่มน้ำขวดนั่นน่ะ ที่เชียงรายที่ประปาภูมิภาคที่แม่สาย ไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นประปา แต่กรณีนี้ น้ำในพื้นที่ยังมีปัญหา
ในแม่น้ำ
แล้วมันก็ confirm นะเรื่องสัตว์น้ำด้วยถูกไหมน้อง ไม่รู้จะโทษใครแล้วเนี่ยเอา